โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง หลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ต้องคิดเฝ้ายอมใจ ยอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
ข้าวพืชที่ใช้น้ำมากกว่าพืชชนิดอื่น ปลูกข้าวหนึ่งไร่ต้องใช้น้ำถึงหนึ่งล้านสองแสนลิตร หรือเทียบเท่ากับน้ำขวดใหญ่จำนวนแปดแสนขวด ถ้าพื้นที่ไหนมีน้ำเหลือใช้ การผลิตข้าวก็ไม่น่าเป็นห่วง เหมือนกับพื้นที่ตำบลหนองโบดอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่นี่มีน้ำเพียงพอสำหรับทำการเกษตรตลอดทั้งปี ชาวนาสามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ นอกจากปลูกข้าวแล้ว ชาวบ้านยังปลูกผักสวนครัวและสมุนไพรหลายชนิด แปลงผักของบ้านแต่ละหลังเต็มไปด้วยพืชผักเขียวขจี แต่หากย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ภาพที่เราเห็นกลับตรงกันข้าม
ถ้าย้อนไปประมาณสี่สิบกว่าปีนี่นะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งทำนาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสิบถังต่อไร่เนาะน้อยมากไม่มีน้ำที่จะมาดื่มกินเพราะว่าชาวบ้านต้องต้องขุดบ่อน้ำที่นี่น้ำนะมันจะไหลออกมาเหมือนน้ำตาเลยไหลซิบซิบซิบออกมาเหมือนน้ำตา
แล้งแล้งแบบว่ามันไม่มีพืชสีเขียวแบบที่ปัจจุบันนะมันมองไปมันเหมือนไฟ ไฟแบบระยุบระยับระยับแบบแบบมันไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย
แล้งจนแห้งแล้งไม่มีน้ำเลย ลำบากมากเรื่องน้ำเนี่ยลำบากจริงๆแต่หน้าฝนน้ำเยอะ
พอฝนลงมาปุ๊บมันก็มีเนื้อน้ำลงมาเลยพอมาแล้วมันก็ไหล ไหลมันก็เหมือนท่วมหมู่บ้านเราเนาะแล้วมันก็ไหลไปท่วมอยู่ลำมาดพอไหลไปท่วมอยู่ลำมาดที่นี่เวลาที่ฝนหยุดตก เราจะเอาน้ำจากลำมาดขึ้นมาข้างบนน่ะเรามาไม่ได้
แล้วฤดูแล้งชาวบ้านก็หนีเข้ากรุงเทพกันหมดเลยอย่างเงี้ยเหลือทิ้งเอาไว้เด็กก็คนแก่อะไรเงี้ยพอกลับมาอีกทีก็มาทำนาทำได้บ้างไม่ได้บ้างเงี้ย
พอถึงนาทำนาก็กลับมาเหมือนเดิม พอถึงนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็กลับไปหาทำงานเนี่ยจะเป็นเป็นอย่างงี้ก็คืออพยพไปทำงานต่างถิ่นเป็นลูกโซ่ที่ที่มันพ่วงเรานะเนาะ จากการทำนาไปกู้หนี้ยืมสินเขาหวังว่าจะเออปีนี้คงจะได้มาใช้หนี้เขาคืนอะไรเงี้ยแต่ดันความเป็นจริงมันไม่ได้ใช่ เราก็คิดไม่ได้ว่าเออมันเกิดจากอะไรรู้อยู่ว่าฝนมันแรง รู้อยู่ว่าเขามันตาย แต่ว่าทำไมมันยังตายเพราะว่าตอนช่วงต้นปีมันมีน้ำมาแต่มันไม่มีกักเก็บไว้กับเรามันคือมันปล่อยลงไปข้างล่างหมดพอเรากลางปีปุ๊บเราต้องการใช้น้ำแต่มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้อะไรเงี้ยอยากจะมีแหล่งน้ำของตัวเอง จากที่เราได้ออกไปศึกษาดูงานหน่วยงานที่เราไปดูนะก็คือแหลมพักเบี้ยเป็นรูปแบบลักษณะที่ ทำคลองที่ที่ดักน้ำหลากเราก็กลับมาทำที่บ้าน
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชาวบ้านในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง ได้ร่วมมือกันจัดตั้งคณะกรรมการจัดการน้ำในชุมชนขึ้น โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภาพถ่ายจากดาวเทียม รวมไปถึง จี พี เอส เพื่อสำรวจเส้นทางขุดคลองดักน้ำหลาก
ก็คือเริ่มตั้งแต่ปีสี่แปดเริ่มเริ่มกระบวนการเริ่มคิด สี่เก้าออกสำรวจ แล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ทำเป็นรูปแบบเหมือนโครงการเนาะแล้วก็มาปีห้าศูนย์เราถึงมาได้ขุดคลองไปสิบพรรษากว่าเราจะได้คลองตัวนี้มาเป็นเป็นครั้งแรกนี่ก็สู้กันอยู่สองปี โดยที่มีมูลที่อุทกพัฒน์นี่เป็นเป็นการช่วยมีเจ้าหน้าที่คอยคอยแนะนำว่าเออควรจะเก็บข้อมูลแบบไหนแบบไหน
คลอง แปดสิบ พรรษา เป็นคลองดักน้ำหลากที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของชาวบ้านที่ช่วยกันบริจาคพื้นที่ เส้นทางคลองที่ยาวหลายกิโลเมตรนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการจัดการน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในชุมชน ต่อมาได้มีการขุดสระแก้มลิงและสระน้ำประจำไร่นาที่เชื่อมต่อกันหลายสระ เป็นระบบสระพวงที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในแปลงนาและแปลงเกษตร
เมื่อก่อนพื้นที่ข้างบนมันสูงเนาะน้ำเวลาเข้ามานี่เขาแรงมากชาวบ้านจะด่าได้ว่าผู้ใหญ่ไปได้หมดอบตไปไหนหมด ทำไมเนี่ยปล่อยให้ให้ให้น้ำมันท่วมท่วมมันท่วม เขาไหลเขาทะลักเข้าบ้านเขาน่ะทีนี้ก็เลยคิดกันขึ้นมาว่า ทำยังไงเราจะระดมน้ำด้านบนเนี่ย เพื่อจะไม่ให้เข้าแปลงเกษตรแล้วก็ไม่ให้เข้าหมู่บ้านให้ได้รับความเสียหาย ที่เราก็เลยมามาคิดคิดเรื่องการทำถนนน้ำเดินนี่แหละไปดูงาน แล้วก็เอามาก่อสร้างสร้างเอง
ทางน้ำที่ไหลยาวเส้นนี้ ไม่ใช่คลองแต่เป็นถนนน้ำเดิน ที่ใช้เส้นทางถนนในหมู่บ้านเส้นทางเดิม ปรับเพิ่มให้มีแนวคอนกรีตยกสูงประมาณ สิบ เซนติเมตรทั้งสองด้าน เพื่อแก้ปัญหาน้ำหลากไหลท่วมพื้นที่ของชาวบ้าน
พอมันตกลงมาปุ๊บ น้ำนะมันก็ไหล ขึ้นถนนจากจากที่มันเคยไหลใส่ถนนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้มันมีคอนกรีต แล้วมันก็มีขอบเขตของมันที่บังคับมันก็วิ่ง ชิวขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะแบ่งน้ำออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเราเอาไปเป็นน้ำต้นทุน ก็คือบังคับให้มันไปเก็บไว้ที่สระแก้มลิง ส่วนที่สองเราก็คือปล่อยให้มันไป เป็นน้ำเที่ยวทุ่งก็คือเข้าไปแปลงเกษตรเราธรรมดา
ก็คือเป็นระบบสระพวง พอเต็มระบบสระพวงก็ปล่อยเลยปล่อยเลยวิ่งเข้าไปในนาชาวบ้านแล้วก็ไปที่คลองแปดสิบพรรษาระหว่างคลองเนี่ยก็จะมีแก้มลิงดักอยู่ทุกพื้นที่ที่ชาวบ้านบริจาค เนี่ยเราแก้ไขปัญหาได้ทำให้หมู่บ้านมีมีน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งแล้วก็กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้โดยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำทำการเกษตร
แต่กว่าจะสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย หัวใจสำคัญคือการสร้างความเข้าใจ ให้ชาวบ้านร่วมมือร่วมใจ เสียสละที่ดินของตนเอง เพื่อให้เป็นแหล่งน้ำใช้ของส่วนรวม
มาเรียนรู้ว่าเออถ้าเกิดว่าเราขุดคลองส่งน้ำนะ คือหนึ่งเราเราไม่มีที่สาธารณะ เราก็เลยมาคุยกับชาวบ้านร้อยห้าสิบครัวเรือน ที่พร้อมที่จะบริจาคพื้นที่ในการขุดคลอง คือปัญหาหลักก็คือคนเนาะคนไม่เข้าใจว่าทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรทำแล้วมันจะได้อะไร ทำแล้วมีแต่เสียก็เสียเสียที่เสียอะไรอย่างเงี้ยมาพูดคุยกันโดยใช้เวลาถึงสองปีแปดเดือนในการที่จะพูดคุยให้ชาวบ้านตกลงในการที่จะขุดได้
หาคนที่บริจาคหาคนที่มีพื้นที่เยอะหาพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งเราไม่มีพื้นที่สาธารณะ เราคิดว่าเราจะบริหารจัดการไม่ได้แล้วแหละแต่พอเราเริ่มตัวอย่างก็คือป้าไวป้าไวเนี่ยจะบริจาคพื้นที่เป็นที่สาธารณะครั้งแรกจริงๆคือคือแก้มลิงใหญ่คือสาธารณะเนี่ยสิบไร่
ท่ามกลางไร่มันสำปะหลังสุดลูกหูลูกตา กลับมีพื้นที่ป่าสีเขียวที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่หลากหลายสายพันธุ์ ที่นี่คือบ้านของป้าไวย หนึ่งในผู้บริจาคที่ดินเพื่อขุดเป็นสระน้ำสาธารณะของชุมชน
คือถ้าเราไม่สละพื้นที่ขุดสระ รับน้ำลูกหลานอนาคตต่อไป มันจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้มันก็จะอดอยากแห้งแล้ง ถ้าเราไม่สละพื้นที่แต่ป้าภูมิใจมากนะ ภูมิใจที่ว่าได้ขุดสระได้สละพื้นที่ไม่เคยเสียดายแม้สักหน่อยเลยภูมิใจมากกว่า
พื้นป่าสีเขียวที่อุดมสมบูรณ์นี้ ในอดีตเคยเป็นไร่มันสำปะหลัง ซึ่งป้าไวได้ตัดสินใจเปลี่ยนให้กลายเป็นป่าที่มีพื้นที่กว่า ยี่สิบเอ็ด ไร่
ไอ้ที่ฝนแรงฝนทิ้งช่วงเราไม่มีน้ำ ก็เพราะป่าเราน่ะหมดป้าก็เลยตั้งมณะปลูกป่าสละพื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่ปลูกป่าหาน้ำเลย ตั้งแต่นั้นมาจะปลูกตลอด ยี่สิบสี่ปีไม่เคยหยุด
ป้าไวปลูกต้นไม้ทุกต้นด้วยมือของตัวเอง ตั้งแต่ขุดดินที่แห้งหยาบ หาบน้ำรดทุกวัน จากต้นไม้ต้นเล็กๆ ได้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ จากต้นไม้เพียงไม่กี่ต้น ได้รวมกันกลายเป็นผืนป่า สำหรับป้าไวแล้ว ป่าเป็นทรัพยากรล้ำค่าที่ช่วยซับน้ำและกักเก็บน้ำในชุมชน
อันนี้ต้นพญากระบุกใหญ่ที่สุดเราจะเอาเป็นไว้ไม้มรดกไม้แม่เลยเป็นแม่ไม้ ใหญ่ที่สุด ในสวน นี่คือต้นขี้เหล็กเอาใบมันดอกมันแกง อร่อยมากถ้าเราอยากใช้สอยแล้วก็เอามาทำเฟอร์นิเจอร์แต่เราสงสารมันเราไม่ตัด <laughs> แล้วป้าก็เกิดความสุขทำไปคิดไปน้ำตาก็ไหลไปทำอยู่คนเดียว แต่ไม่ท้อทำไปเรื่อยปลูกจนปัจจุบันนี้พอเงยขึ้นมาป่ามันก็จะร่มรื่นป้าภูมิใจมากแต่จนจะบอกไม่ถูกนะ <laughs> แทบจะบอกไม่ถูกนะจะปลูกเรื่อยๆแต่จะไม่ทำลาย จะเอาไว้เป็นศูนย์เรียนรู้ ป้าจะไม่ทำธุรกิจ ป้าจะทำเป็นวิทยาทาน เพื่อให้ลูกหลานที่หลังรู้จักป่า
จากความร่วมมือของชาวบ้านที่ช่วยกันเสียสละพื้นที่ เพื่อสร้างแหล่งน้ำสาธารณะและเพิ่มพื้นที่ป่า จนสามารถมีน้ำเหลือใช้ในการอุปโภค บริโภค และการเกษตรตลอดทั้งปี ชาวบ้านหลายคนจึงปรับมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน อย่างเช่น สวนของลุงเมาที่เปลี่ยนไร่มันสำปะหลังให้เป็นแปลงผักหลากหลายชนิด โดยมีลูกสาวเข้ามาช่วยอย่างเต็มตัว
สี่ไร่ก็ปลูกมันมาระยะหนึ่งนั่นแหละครับหลายปีอยู่แล้วลุงคิดว่าเอ๊ะถ้าเราปลูกแต่มันมันไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้จ่ายกับรายรับมันต่างกันเงี้ยบางทีก็ไปทำงานบางทีก็มาก็เหมือนเดิมสภาพชีวิตก็เหมือนเดิมเงี้ยแหละ
ตั้งแต่จำความได้นะคะ คือตอนเด็ก หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วพ่อพ่อจะพาไปรับจ้าง เป็นก่อสร้างเงี้ยค่ะก็เห็นที่นี่ก็แล้ง แล้งจนแบบว่า คือทำนาได้อย่างเดียวบางที่ก็ปลูกปลูกแค่มันเพราะว่ามันจะใช้น้ำน้อยแต่ยังไม่มีแบบว่าเกษตรผสมผสาน
พอเราหาทุนขุดสระได้เราก็มาปรับพื้นที่อดีตเราปลูกมัน เราลองมาปลูกผักดีไหมอะไรเงี้ยทุกรายได้มันต่างกันเยอะสองเท่าเงี้ยจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนอะไรต่อปีนะ
ลุงเมาได้ใช้รถไถในการสูบน้ำจากสระเข้าพื้นที่แปลงผัก โดยวางท่อแนวยาวเป็นระบบน้ำหยดที่ช่วยประหยัดน้ำและประหยัดแรงในการรดน้ำ มีประตูน้ำที่สามารถควบคุมการไหลของน้ำในแต่ละแปลง และมีผ้าใบสีดำคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้วัชพืชขึ้นในแปลงผัก
คือน้ำน่ะคือชีวิตของลุงเลยให้ลุงสามารถเปลี่ยนพลิกชีวิตได้ถ้าไม่มีน้ำลุงก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มีแต่รับจ้างเข้าไปวันๆนี้พอมีน้ำมันมันสดชื่นอะไรมันเรามันเราสร้างฝันว่าเรามีน้ำเราจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราสามารถเอออยากปลูกอะไรก็เราปลูกไปเลยเงี้ยโดยที่เป็นน้ำเป็นตัวตัวชุบชีวิตของเขา
ผักในสวนของลุงเมาจะหมุนเวียนเปลี่ยนชนิดต่างกันในแต่ละรอบของการเพาะปลูก โดยมีไมายลูกสาวของลุงเมาที่เข้ามาช่วยวางแผนการเพาะปลูกและจัดการด้านการตลาด
ดีใจดีใจที่สุดที่ลูกเขา กลับบ้านกลับมาอยู่ช่วยหนึ่งเขาเรียนทางด้านเกษตรทฤษฎีนะแต่ลุงปักภาคปฏิบัติ ลุงคิดว่าเราสองคนจะเข้ากันได้นั่นแหละถึงเขาว่าเออนางนี่เป็นโรคอะไรไหมเขาเรียกโรคอะไรนะเออเขาเรียกแอนเทคโนสอะไรเงี้ยอ่าเอนโทโนสคือถ้าว่าพ่อไม่เข้าใจนั่นเขาก็บอกอธิบายเอออันนี้เพลี้ยนะอันนี้เป็นนอนนะอะไรเงี้ยคือส่วนหนึ่งจากได้ได้จากความรู้ที่เขาไปเรียนมาสองเรื่องการตลาดอืมเขาคือเขาวิ่งตลาดเองคือเขาก็หันมาช่วยช่วยได้เยอะก็ดีใจ
เป็นเพราะว่าเราคลุกคลีกับเกษตรมาตั้งแต่เด็กพ่อแม่พาทำก็เลยมีความถนัดมาแล้วทีนี้เราก็มองว่าเออเราก็มีน้ำมีดินมีอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็น่าจะหาความรู้ที่เราไปเรียนมาค่ะกลับมา จัดสรรพื้นที่ของตัวเองให้เกิดประโยชน์นะคะทำไปกับพ่อเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเออเราเราชอบเราชอบในด้านเกษตรเราชอบที่เราสามารถช่วยพ่อแม่ได้อีกแรงหนึ่งแล้วเราก็อยู่กับพ่อแม่ เราดูแลพ่อแม่ได้อย่างนี้ค่ะ
ใกล้กับสระแก้มลิงขนาดใหญ่ของหมู่บ้าน มีกลุ่มเด็กๆที่กำลังปั่นจักรยานคู่ใจเพื่อไปทำกิจกรรมบางอย่าง นี่คือกลุ่มสมาชิกลูกลิงถิ่นทองที่ชุมชนช่วยกันจัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างเมล็ดพันธุ์เยาวชนให้มีส่วนร่วมช่วยพิทักษ์น้ำในพื้นที่ และไมค์ก็เคยเป็นหนึ่งในเมล็ดพันธุ์นั้น ที่วันนี้ได้เติบโตกลายเป็นรุ่นพี่มาสอนเด็กๆให้ทำเส้นทางน้ำในชุมชน
ลองจำพิกัดว่าตรงนี้ค่า x y จะมีค่าเท่าไหร่อ้าว อ่า
มีการตั้งค่าต่างๆอ่ามีเส้นทาง มีการคำนวณพื้นที่ มีปฏิทิน เห็นไหม อ่า มีเครื่องคิดเลข
ส่วนหนึ่ง เราจะแยกให้มันลงไปในทุ่งนาก็คือให้มันไปทุ่งนานะอย่าโดดลงไปนะ แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็จะบังคับให้มันวิ่งลงมากักเก็บไว้ที่สระกำลิง แต่ละปีแต่ละปีเราก็เลยเริ่มมีกิจกรรมพี่สอนน้องคือเริ่มตั้งแต่การเรียนรู้ตั้งแต่ห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็ลงมาคลองส่งน้ำแล้วก็เข้าไปป่าชุมชนเด็กน้อยในชุมชนของเราเกิดการรวมตัวกันสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมในการทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรมได้ในชุมชนชอบที่จะมาช่วยเหลือมาเล่นน้ำมากระโดดน้ำแล้วก็มาปลูก แฝกมาปลูกอะไรเงี้ย มันก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันมามาโดยตลอด
ค่ะหนูนะคะเป็นสมาชิกของลูกลิงถิงทองนะคะ มาตั้งแต่นะคะอายุประมาณ เก้า ขวบนะคะ จนตอนนี้นะคะ สิบสี่ ขวบนะคะ ก็ เป็นสมาชิกมาได้ประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เริ่มจากนะคะการ ดู จี พี เอส นะคะ แล้วก็ดูค่าของ จี พี เอส ต่างๆนะคะ ก็ค่า x ค่า y นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะได้ทำเป็นเพาะหญ้าแฝกนะคะ รู้สึกว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมแล้วก็ของหมู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
เออถ้าเกิดว่าเราทำอยู่แต่คนใหญ่น่ะ คนใหญ่มันต้องแก่ไปข้างหน้าเนาะมันต้องเฒ่ามันต้องแก่ไปแต่ว่าถ้าเห็นลูกหลานกลับมาถ้าเกิดว่าเราตายหรือว่าเราเป็นอะไรไปนะมันก็มีรุ่นที่จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็มีรุ่นที่จะมาดูแลว่าเอออย่างน้อยคือเขารักถิ่นฐานเขาไม่มามองว่าเออเขาจะไปขายที่ทิ้งจากเขาเห็นพ่อแม่ทำตั้งแต่แรกรุ่นแรกแล้วเขากลับมาแล้วเขาสามารถแบ่งเวลาในการส่วนหนึ่งมาทำกิจกรรมต่อจากพ่อแม่อีกส่วนหนึ่งกลับมาช่วยสังคมช่วยคนในชุมชนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นคือดีใจมาก จากที่เห็นตัวเองเนาะ จากเมื่อก่อนเป็นคนที่หนี้สินรุงรังอะไรอย่างนี้น่ะ จากทำนาแล้วคือหนึ่งข้าวแทบไม่มีติดยุ่งเลยจากข้าวที่เราเคยได้ไม่ถึงร้อยกิโลไม่ไม่ไม่ถึงสองร้อยกิโลน่ะ มันกลับว่าเออเราได้ได้ข้าวเพิ่มขึ้นก็คือจากจากหนึ่งร้อยกิโลอย่างเงี้ยกลายเป็นร้อยห้าสิบกิโลสองร้อยกิโลต่อไร่อะไรเงี้ยพอเรามีน้ำปุ๊บคือหนึ่งเราเราเราเริ่มได้จะจะปลดหนี้ได้เออเอาข้าวไปใช้หนี้เขาได้นะได้ได้ข้าวเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาไปใช้หนี้เขาอะไรเงี้ยอันนี้คือคือคือครอบครัวของเราหน่อยเองมันสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้แล้วสามารถที่จะมีความสุขแล้ว
มีความเปลี่ยนแปลงว่า เวลาเสร็จจากฤดูทำนาเราก็มาปลูกพืชปลูกผักให้ได้อาชีพเสริมขายบ้างกินบ้างปั่นบ้างชาวบ้านก็ได้ดีขึ้นทุกวันนี้โดยที่ว่าอยากปลูกไอ้ต้นไหนก็ได้เราไม่ขาดน้ำ
จากอดีตที่ขาดแคลน น้ำชุมชนก็หนีเข้ากรุงเทพมีหนี้สินดินไม่ดีน้ำไม่มีจากหมู่บ้านที่แห้งแล้งกันดารยากจนถ้าถ้าถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้เนาะ ชาวบ้านที่มีชีวิตที่ดีขึ้น การพัฒนาเรื่องการเกษตรเนี่ยเขาเข้าใจเพราะว่ามีหน่วยงานภาครัฐมาช่วยสนับสนุนด้วยแล้วก็มีการจัดการน้ำอย่างถูกวิธีเราบริหารจัดการน้ำได้ทุกเม็ดและกักเก็บได้เอาไว้เพียงพอแล้งติดต่อกันถึงสองปีเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำบริโภคและก็น้ำเพื่อการเกษตร
สิ่งที่ที่เราเห็นคือหนึ่งชาวบ้านช่วยกันบริจาคพื้นที่ในการขุดสระในการบริจาคพื้นที่ในการทำคลองส่งน้ำแล้วมันเห็นน้ำที่อยู่ในพื้นที่อันนี้คือคือสิ่งที่มีความสุขมากๆเลย มากๆตั้งแต่อดีตที่เป็นเด็กน้อยมาเห็นแล้วอดน้ำแต่ปัจจุบันนี้มีน้ำแล้วภูมิใจมากหายเหนื่อยแล้วก็มีความสุข มีความสุขตรงที่ว่า หนึ่งเราเห็นชาวบ้านพอมีอยู่มีกินเนาะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เราไม่ได้มีเป้าหมายว่าเออเราจะทำแบบ ให้มันชนะให้มันมั่งมีสีสุขแต่เราให้มันชนะ ภัยวิบัติภัยแล้งภัยอะไรเราเราเราเอาชนะในส่วนตรงนี้มากมากกว่าที่จะเอาไปชนะอย่างอื่นเราอยากชนะในส่วนที่ชุมชนเราไม่มีแล้วเราสามารถเอาเอาทำให้มันมีได้แล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่าเออสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันตอบโจทย์ไหมมันสามารถทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมแต่ว่ามีอีกกี่ชุมชนล่ะที่ยังลำบากอยู่ที่โครงการไปไม่ถึง เออเราก็ขยายผลไปพื้นที่ข้างเคียงจากหนึ่งชุมชนก็เป็นสองชุมชนจากสองชุมชนก็เป็นสามชุมชนจากสามชุมชนก็กลายเป็นตำบลจากตำบลก็เริ่มไปขยายเป็นสองตำบล จากสองตำบลขยายเป็นสามตำบลปัจจุบันนี้ก็เป็นเก้าตำบลที่ที่เราได้ได้ทำงานขยายพื้นที่ออกไป
จากเครือข่ายการจัดการน้ำชุมชนเล็กๆในตำบลหนองโบดได้ขยายเป็น หกสิบสอง หมู่บ้านใน เก้า ตำบล มีเส้นทางคลองดักน้ำหลากระยะทางกว่า หกสิบ กิโลเมตร ที่เชื่อมต่อสระน้ำแก้มลิงและสระประจำไร่นา มากกว่า หนึ่งร้อย สระ มีพื้นที่การเกษตรที่ได้รับผลประโยชน์มากกว่า หกหมื่น ไร่ จากพื้นดินที่เคยแห้งแล้งได้กลับมีชีวิตและลมหายใจอีกครั้ง รายได้ครัวเรือนก็เพิ่มขึ้น หนี้สินก็ลดลง คนในชุมชนที่เคยอพยพไปทำงานต่างถิ่นก็หวนกลับสู่บ้านเกิดอีกครั้ง รวมทั้งยังมีการสร้างเมล็ดพันธุ์ให้เยาวชนได้ร่วมด้วยช่วยกันรักษาแหล่งน้ำของชุมชน จึงนับได้ว่าที่นี่เป็นต้นแบบของการจัดการน้ำในชุมชน ที่สามารถเอาชนะภัยพิบัติน้ำแล้ง น้ำหลากได้อย่างยั่งยืน
ลักษณะที่เกิดความสำเร็จนั้นปัจจัยสำคัญที่สุดคือผู้นำซึ่งไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งอะไรนะครับเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเราเรียกอย่างนั้นลุกขึ้นมาแล้วก็ชักชวนกันลงมือทำต้องต้องเริ่มที่ตัวแกก่อนแกก่อนเอาจริงๆแล้วนะครับพอแกมีความปรารถนาอย่างนั้นก็อยากจะรู้ว่าจะทำยังไงก็มีมูลนิธิอุทกพัฒน์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งมาตอน วาระแปดสิบสี่พรรษาเนี่ยนะครับนี่พอหน้าที่ของเรามีเงี้ยที่ไหนพร้อมที่ไหนอยาก นะครับเราก็จะเข้าไปเป็นพี่เลี้ยง เราก็เริ่มสอนน้อยๆเนี่ยนะครับให้ใช้ ไอ ที ขึ้นมา จากคนที่ไม่มีพื้นฐานความรู้เลยเนี่ยนะครับเราสอนให้แกใช้ จี พี เอส พอถ้ารู้สูงต่ำแล้วจะรู้เลยน้ำจากจุดไหนไป น้ำมันย่อมย่อมลงไปที่ต่ำอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็เริ่มปรับระดับเริ่มทำแผนที่น้ำเริ่มอะไรต่ออะไรคือเอาวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับศาสตร์พระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่เกิดขึ้นมาในความฝันหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมาเองทุกอย่างเป็นระบบเป็นบทเรียนหมดนะครับพระเจ้าอยู่หัวสอนให้เก็บน้ำแกก็จะเก็บทุกหยดเลยน้ำไหลลงมาถูกเก็บไว้ในสระจากสระลงท่อไส้ไก่ลงไปในสระเล็ก นะครับจากสระใหญ่ไปสระเล็กอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย วันนี้ปลดหนี้สินได้หมด ความรวยได้เข้ามาครอบครองแทน แทนหนี้สินที่เคยมีมาโดยตลอดจากต้นตอการบริหารดินน้ำลมไฟให้ถูกหลัก ให้มันเกิดมีพอเพียงในทุกอย่างเมื่อมีน้ำแล้วการผลิตก็เกิดขึ้น การผลิตเกิดขึ้นและมีผลผลิตเกิดขึ้นผลผลิตเกิดขึ้นการบริโภคก็ตามความจำเป็นก็ก็พอเพียงพอเพียงแล้วเหลือกินเหลือใช้ออกนำขายอีกนะครับการพาณิชย์การตลาดมันเกิดขึ้นมาเป็น ระบบที่บูรณาการ ในวงรอบของวงจรของชีวิตของคนทั้งหมดเลยและเหนือสิ่งใดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาสร้างองค์กรเขาขึ้นมานะครับเป็นกลุ่มใช้น้ำเป็นอะไรต่ออะไรมีการบริหารจัดการอันนี้สำคัญ นะครับไม่ใช่ทำไปวันๆแล้วปล่อยมันผ่านไปอย่างนั้นอะไรทุกอย่างนี้เป็นระบบหมดเลยนะครับแล้ววันนี้มีองค์กรเกิดขึ้น มีตำแหน่งหน้าที่ทุกคนในหมู่บ้านนั้นในชุมชนนั้นมีหน้าที่มีอะไรต่ออะไรหมดเลย เพราะบ้านริมทองนี่ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับซึ่ง ในภาคอีสานทั้งหมดนั้นน่าเอาเป็นตัวอย่าง
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป แล้วใจชื่นบาน